อ่าสวัสดีป หก นะครับ วันนี้เป็นงานครั้งที่ ยี่สิบหก นะครับ แบบฝึกหัดหน้า สี่สิบห้า นะครับ นักเรียนคนไหนที่ยังไม่มีแบบฝึกหัดนะครับ ก็พอดวิดีโอครูแบงค์นะครับ แล้วก็ไปหยิบแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะครับ หน้า สี่สิบห้า นะครับ เปิดมาเลยครับ หน้านี้เห็นไหมครับ เราจะมาต่อกันนะครับ ต่อจากหน้า สี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ ยังเหลือข้อ ห้า ข้อ หก อยู่หน้า สี่สิบห้า ครับ สองข้อ แต่ครูแบงค์จะทำให้ดูเป็นบางส่วนนะครับ ส่วนนักเรียนก็ไปหาคำตอบเอาเองอีกนะครับครูแบงค์ทำให้ดูเป็นบางส่วนนะ อ่ะทีนี้มาดูครับหน้า สี่สิบห้า มีงานอะไรบ้างนะครับอ่า หน้า สี่สิบห้า แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะครับ อันแรกก็คือข้อ ห้า ข้อ หก นะครับ เดี๋ยวครูแบงค์จะพาทำเป็นบางส่วนนะครับ ต่อมานะครับอ่าต่อมาคือการเปรียบเทียบเห็นไหมครับอ่าการเปรียบเทียบ การเปรียบเทียบโดยเติมเครื่องหมายมากกว่าอ่านี่เรียกว่าเครื่องหมายมากกว่าใช่ไหมครับ เดี๋ยวครูแบงค์ปรับเส้นก่อนอ่าอันนี้เรียกเครื่องหมายมากกว่า อันนี้เรียกเครื่องหมายน้อยกว่า เห็นไหมครับ หรือเครื่องหมายเท่ากับอ่าหรือเครื่องหมายเท่ากับอ่าครูแบงค์เขียนให้ก็ได้ อันนี้มากกว่า มากกว่าดูดูจากทางปากทางซ้ายเห็นไหมครับ ปากทางซ้ายมันใหญ่เห็นไหมครับอ่าปากทางซ้ายมันใหญ่ เนี่ยปากทางซ้ายคือตรงนี้ครับ เนี่ยเนี่ย เนี่ยปากทางเนี้ยมันใหญ่เห็นไหมครับ มากกว่า ส่วนปากทางซ้ายนี่เหมือนกันมันเล็กก็คือน้อยกว่าเห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวครูแบงค์เขียนให้ใหม่นะ เขียนตรงนี้ก็แล้วกัน อันนี้คือเครื่องหมายมากกว่า เห็นไหมครับ ปากทางซ้ายเห็นไหมครับ มันใหญ่ มันใหญ่มันก็กินได้เยอะกว่าใช่ไหมครับ มากกว่า ต่อมาครับ อันนี้ปากทางซ้ายมันเล็กเห็นไหมครับ อ่า ปากทางซ้ายมันเล็กก็คือเครื่องหมายน้อยกว่า เวลานั้นนักเรียนให้ดูทางซ้ายเป็นหลักนะครับ ทางซ้ายเป็นหลัก อ่า ทางซ้ายเป็นหลักน้อยกว่า เครื่องหมายเท่ากับนักเรียนรู้อยู่แล้วแหละ ขีดสองเส้น นี่ครับ ปากทางซ้ายนี่ทางซ้าย ดูทางนี้เป็นหลักเห็นไหมครับ ดูทางนี้เป็นหลัก เห็นไหมครับ อันนี้คือมากกว่า อันนี้คือน้อยกว่านะครับ คราวนี้ นักเรียนก็ไปหาคำตอบครับ อย่างเช่นข้อหนึ่งเนี่ยนักเรียนก็ต้องไปบวกกันก่อนใช่ไหมครับ สองฝั่งเลย ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาไปบวกกันแล้ว นักเรียนค่อยเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ใช่ไหมครับ ข้อสองก็เหมือนกันครับ บวกกันก่อน อ่า แล้วค่อยเติมมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ หรือหรือ อ่า หรืออีกวิธีนึงนักเรียนไม่ต้องบวกก็ได้ เอ้าทำไงครูแบงค์ไม่บวกเราจะรู้ได้ไงอันไหนมากกว่าน้อยกว่าไหนเท่ากับ เอ้า มันจะมีบางข้อเนาะที่มันเท่ากับใช่ไหมครับ อ่า อย่างเช่นข้อเท่ากับ เดี๋ยวครูแบงค์ดูก่อน มีไหมเนี่ยข้อไหนเท่ากับกันเนี่ย อ่า ดูก่อน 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 เห็นไหมครับ อ่ะ ข้อหกมั้งเนี่ย อ่า ข้อหกนักเรียนดูครับ อันนี้ห้าส่วนหกเห็นไหมครับ อันนี้ก็ห้าส่วนหก เห็นไหมครับ อันนี้หนึ่งส่วนสี่ อันนี้ก็หนึ่งส่วนสี่คราวนี้จำนวนเต็มครับ จำนวนเต็มครูแบงค์เปลี่ยนสีก่อน อ่ะ จำนวนเต็มตรงนี้คือสี่เห็นไหมครับ บวกกันหนึ่งน่าจะได้เท่าไหร่ครับ ห้าใช่ไหมครับ อันนี้ สอง เออสามบวกกับสองน่าจะได้เท่าไหร่ห้าแสดงว่ามันน่าจะเท่ากันไหมเนี่ย เท่ากัน เห็นไหมครับ บางอย่างนักเรียนไม่จำเป็นต้องบวกเห็นไหมอันนี้ อ่า อันนี้ดูมันเท่ากันสองฝั่งก็คือมันเท่ากับ ใช่ไหมครับ อ่ะ เรามาดูข้อต่อมาเราข้อที่ห้าก็ได้ อ่ะ ข้อที่ห้า ข้อที่ห้าดูครับ อันนี้หนึ่งส่วนสิบห้า อ่าไม่ได้เนาะอันนี้ก็ต้องไปทำส่วนให้เท่ากันนะครับอ่าทำส่วนให้เท่ากันเนาะ มันจะมีบางข้อที่เท่ากับนักเรียนก็อาจจะสังเกตเห็นได้นะครับเป็นบางข้อนะ คราวนี้ การจะเอาเปรียบเทียบใช่ไหมครับนักเรียนต้องไปบวกก้อนนี้อ่าแล้วก็ไปบวกก้อนนี้ เห็นไหมครับ แล้วนักเรียนถึงจะรู้ว่าจะเติมเครื่องหมายอะไรลงไปใช่ไหมครับ ทำเหมือนกันสองฝั่งเลยนะครับสองทุกข้อเลยนะครับ อ่ะ โอเคนะครูแบงค์ฝากงานไว้เท่านี้นะครับก็คือ แบบฝึกหัดหน้าสี่สิบห้าใช่ไหมครับก็คือแสดงวิธีทำใช่ไหมครับสองข้อเดี๋ยวจะพาทำบ้างเป็นบางส่วนนะครับ แล้วก็ให้เติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเครื่องหมายเท่ากับอ่ามากกว่าคือตรงนี้ครับปากมันกว้างเห็นไหมครับอ่าปากมันกว้างตรงนี้ ทางที่ลูกศรของแบงค์ชี้เห็นไหมครับอันนี้น้อยกว่าใช่ไหมครับเท่ากับ ทีนี้ ครูแบงค์จะพาไปทำข้อห้าข้อหกนะอ่าพาทำข้อห้าข้อหกขอไปขอเปิดงานก่อนนะครับ อ่าข้อที่ห้านะจำนวนเต็มสามเดี๋ยวครูแบงค์เช็คโจทย์ก่อนจำนวนเต็มสามเศษหนึ่งส่วนแปดบวกกับจำนวนเต็มหนึ่งเศษห้าส่วนหกอ่าถูกต้องนะครับอ่ะเรามาดูข้อที่ห้านะครับข้อที่ห้านักเรียนก็เอาจำนวนเต็มครับมาบวกกันเห็นไหมครับ ตรงนี้คือสาม บวกกันหนึ่ง หนึ่งครูแบงค์มาจากไหนตรงนี้ครับตัวสีแดงๆเนี่ยครูแบงค์ทำให้นักเรียนเห็นเลยสีแดงๆเห็นไหมครับ ต่อมาหนึ่งส่วนแปดนักเรียนก็ลอกมาเหมือนเดิมครับเนี่ยหนึ่งส่วนแปด อืม ต่อมาตรงนี้ห้าส่วนหกนักเรียนก็ลอกมาเหมือนเดิมครับ ทีนี้ไปหาคอรนอครับแปดกับหก อ่าแปดกับหกเราก็ต้องไปหาคอรนอเห็นไหมครับเพราะจะทำส่วนให้มันเป็นตัวเดียวกันใช่ไหมครับไอ้ ส่วนแปดกับส่วนหกเนี่ยใช่ไหมครับทำให้เป็นตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ไปหาคอรนอครับอ่าแปดกับหก ก็เอากระดาษทดขึ้นมาครับ แปด หกอ่ะอะไรคูณกันได้แปดบ้างครับสองคูณกับ สี่ใช่ไหมครับสองคูณกับสี่ สี่ก็แยกออกเป็นสองคูณกับสองใช่ไหมครับ ต่อมาอะไรคูณกันได้หกบ้างครับสองคูณกับสาม อ่าเช็คดูซิว่าคูณกันได้ถูกไหมไม่สามารถแยกออกได้ไหมอ่า ทำถูกต้องแล้วเราก็จับคู่ครับอ่าจับคู่สองคู่แรก อ่านี่ไม่มีคู่ก็วงไว้ก็ได้ถ้าเกิดนักเรียนเพื่อความเข้าใจนักเรียนก็วงไว้ก็ได้อ่า ตอบครับสองตัวแรกก็คือสองตัวนี้ครับสอง สองตัวที่สองก็สองตัวนี้ครับ สองตัวที่สามก็คือสองตัวนี้ครับ อ่าแล้วก็สามครับก็นำมาใส่ครับหลังจากนั้นก็คูณกันให้หมดเลยครับ คูณครับเพื่อหาคอรนอของ หกและแปดอ่าคูณครับ สองคูณสองได้อะไรครับสี่ อ่าสองคูณสองได้สี่ สี่คูณสองเป็นแปดใช่ไหมครับแล้วก็แปดไปคูณสาม อ่าแปดหนึ่งเป็นแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นเราจะทำคอรนอให้เป็นยี่สิบสี่นะครับแล้วก็ย้อนกลับไปครับทำให้เป็นยี่สิบสี่แปดคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ครับ แปด หนึ่งเป็นแปด แปด สอง สิบหก แปด สามอ่าแปด สาม อันนี้ครูแบงค์ทำเป็นตัวสีแดงไว้นะนักเรียนจะได้รู้ว่าอันนี้ต้องคิดมาเองอ่าแปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ ต่อมาหก หกเนี่ยคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ครับหก หนึ่งเป็นหก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ อ่าหก สี่เพราะฉะนั้นหกต้องคูณด้วยสี่เห็นไหมครับ นักเรียนก็บวกกันครับ อ่ะครูแบงค์คูณให้เลยก็แล้วกันเนาะตรงนี้เนาะสามคูณหนึ่งก็ได้สามใช่ไหมครับแปดคูณสามก็ได้ยี่สิบสี่เห็นไหมครับต่อมาห้าคูณสี่เท่าไหร่ครับห้าคูณสี่ก็ได้ยี่สิบใช่ไหมครับอ่า หกคูณสี่ก็ได้ยี่สิบสี่ตัวนี้บวกเองนะครับเด็กๆอ่าครูแบงค์ใส่เครื่องหมายอะไรเอ่ยไว้ก่อน อ่าไปบวกเองนะครับแล้วก็ตอบให้ครูแบงค์ครับเวลาตอบนักเรียนก็ตอบเป็นเลขไทยปกติเนาะ อันนี้ผ่านนะครับข้อที่ห้านะ อ่ะต่อไปข้อที่หกเลยนะครับอันนี้หาคำตอบเองนะครับข้อที่หก จำนวนเต็มหกก็คือตัวสีแดงเห็นไหมครับเศษเจ็ดส่วนแปดบวกกับจำนวนเต็มหนึ่งเศษสามส่วนสิบนะครับวิธีทำนักเรียนก็ลอกโจทย์ซ้ำมาอีกหนึ่งรอบครับ จำนวนเต็มหกเศษเจ็ดส่วนแปดบวกกับจำนวนเต็มหนึ่งเศษสามส่วนสิบอ่าคราวนี้นักเรียนก็นำมาใส่ครับหก บวกหนึ่งก็คือตัวสีแดงเนี่ยใช่ไหมครับที่มันเป็นจำนวนเต็มก็นำมาใส่ครับ ต่อมาเจ็ดส่วนแปดนักเรียนก็เขียนไปก่อนครับเจ็ดส่วนแปดกับ สามส่วนสิบ สามส่วนสิบทีนี้เราจะไปหาคอรนอของ แปด แล้วก็สิบ เนี่ยเลขแปดแล้วก็เลขสิบเนี่ยคอรนอมันคือเท่าไหร่เนี่ยหรือเราจะคูณไปเป็นตัวอะไรใช่ไหมครับนักเรียนก็ไปหาคอรนอครับเห็นไหมครับคอรนอได้ใช้ประโยชน์นะครับ อ่าไปหาคอรนอของแปดแล้วก็สิบ แปด แล้วก็สิบอะไรคูณกันได้แปดบ้างเมื่อกี้นี้เราทำไปแล้วใช่ไหมครับสองคูณกับสี่ สี่ก็แยกอีกเป็นสองคูณกับสองใช่ไหมครับอ่าเป็นสองคูณกับสอง อะไรคูณกันได้สิบบ้างครับสองคูณกับ ห้า ใช่ไหมครับสองคูณกับห้าได้สิบ อ่าทีนี้จับคู่ครับอ่าจับคู่อันนี้ก็หนึ่งคู่ อันนี้ก็ไม่มีคู่ครับก็วงไว้อ่าวงไว้นักเรียนจะได้รู้อันนี้ก็ไม่มีคู่เห็นไหมก็วงไว้ ตอบครับสองตัวแรกก็คือนี้ครับ อ่าคูณกับสองตัวที่สองครับที่วงไว้เห็นไหมครับแล้วคูณกับอีกสองอีกหนึ่งตัวครับที่วงไว้แล้วก็คูณกับห้าครับคูณกับห้าอ้าวจับคูณหมดเลยครับทีนี้ สองคูณสองได้สี่ใช่ไหมครับสี่ไปคูณสองอีกเป็นแปด แปดไปคูณกับห้า อ่าแปดห้าได้เท่าไหร่ครับสี่สิบเพราะฉะนั้นคอรนอเราจะทำเป็นสี่สิบครับ แปดกับสิบเนี่ยมันคูณไปเป็นเลขสี่สิบนะครับแล้วก็ไปทำให้เป็นสี่สิบครับแปดคูณอะไรได้สี่สิบครับทั้งบนและล่าง แปดคูณ ห้าใช่ไหมครับแปดคูณห้า สี่สิบ สิบคูณอะไรได้สี่สิบครับสิบก็ต้องคูณ สิบ หนึ่งเป็นสิบ สิบสอง ยี่สิบ สิบสาม สามสิบ สิบสี่ สี่สิบอ่าวันนี้ครูแบงค์ทำตัวสีแดงไว้ก่อนนักเรียนต้องคิดมาเองตัวนี้อ่าคิดมาเอง ต่อมาตรงนี้นักเรียนก็ไปบวกกันเองครับโอ้ยหกบวกหนึ่งได้เท่าไหร่เนี่ยเออไปบวกเองต่อไปเจ็ดห้าได้เท่าไหร่ครับเจ็ดห้าก็ได้สามสิบห้าใส่ไปเลยครับแปดห้าเรารู้แล้วว่าได้สี่สิบ ใช่ไหมครับต่อไปสามสี่ได้เท่าไหร่ครับสามสี่ก็ได้สิบสองใช่ไหมครับสิบคูณสี่ก็ได้สี่สิบใช่ไหมครับอ้าวนักเรียนก็บวกกันครับแล้วก็ตอบส่งครูแบงค์ครับ อ่ามีอยู่สองข้อ อันนี้คือข้อหกนะครับข้อหก อ่าส่วนคนไหนนักเรียนไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูแล้วก็พอยต์วิดีโอเนาะอันนี้คือข้อห้าครับข้อห้าครูแบงค์ย้อนให้ครับ สักห้าวินะครับ ข้อนี้นะครับภาระงาน ครูแบงค์ปิดก่อนนี้ไม่ใช่ ภาระงานนะครับนี่ภาระงานหน้านี้ นักเรียนนะครับหน้าที่สี่สิบห้านะครับอ่าครั้งที่ยี่สิบหกแล้วนะครับนักเรียนทำข้อห้ากับข้อหกนะครับครูแบงค์ทำให้ดูแล้วเมื่อกี้นี้นะครับแต่ยังไม่เสร็จนะนักเรียนก็ไปทำต่อนะครับ แล้วก็เติมเครื่องหมายเปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่านะครับหรือเท่ากับนะครับให้ครูแบงค์ด้วยนะครับมีทั้งหมดอีกหกข้อนะครับ รวมก็เป็นแปดข้อนะครับหน้านี้อ่าเป็นแปดข้อเติมให้ครูแบงค์ด้วยหน้าที่สี่สิบห้านะครับหน้าที่สี่สิบห้า อ่ะสำหรับวันนี้นะครับการบวกเศษส่วนที่เป็นจำนวนคละหรือว่าเศษส่วนปกตินะครับก็ ครูแบงค์ขอจบ นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับส่วนนักเรียนจะบวกเศษส่วนนักเรียนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับก็คือประเด็นสำคัญเลยคือทำตัวส่วนให้เท่ากัน การที่เราจะบวกเศษส่วนใช่ไหมครับก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับ อ่ะครูแบงค์ก็ฝากภาระงานหน้าสี่สิบห้า นะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับป หก นะครับ อ่าส่วนคนไหนไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูนะครับย้อนกลับไปดูเนาะ คราวนี้นักเรียนอย่าลืมส่งงานนะครับแล้วก็อัพลงในอัลบั้มคณิตศาสตร์นะครับให้เป็นปัจจุบันเลยเนาะอย่าลืมเขียนชื่อให้ชัดเจนนะชื่อชั้นเลขที่นะครับอ่าเขียนให้ชัดเจนเลยนะครับ อ่าวันนี้ครูแบงค์ขอขอจบการบวก เศษส่วนที่เป็นจำนวนคละนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการสอนแค่นี้ครับ อ่าครูแบงค์ต้องไปแล้วนะลาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย